สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ ก็ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ นานมากเลยวันนี้แม่หมอก็จะมาอัดคลิปนะคะให้ทุกคนนะได้ เล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะ จะได้วนกลับมาหากันอีกไหม ถ้าอยากรู้นะคะ เราไปดูกันเลยจ้าเป็นคลิปแบบ Random นะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ลองฟังเนาะเรื่องราวอาจเป็นของคุณก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูคำใบ้กันก่อนนะคะคำใบ้คือคุณและเขานะคะ จบกันด้วยสาเหตุอะไรเนาะ มา คุณและเขานะคะ จบกันด้วยสาเหตุอะไรก่อน ลองฟังนะคะว่าตรงไม่ตรงอย่างไรนะ ใบแรกนะคะอะไรเอ่ยWheel of Fortune เหนื่อย ที่เห็นอย่างเด่นชัดเลยคือเหนื่อย แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะจบจบเลิกเลิกจบจบวนๆกันอย่างเงี้ยอยู่หลายครั้ง มีคนใดคนหนึ่งเจ้าชู้มีตัวเลือกซึ่งอาจจะเป็นเขาก็ได้ แล้วคุณเนี่ยเป็นคนขี้หึงมาก ขี้หึงขี้หวงอะไรแบบเนี้ยมากเลยนะคะ คือมันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้คุณและเขาจบกันอะไรแบบเนี้ย ทั้งภาระหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยที่เหมือนกับแบบว่าสู้ด้วยกันจนรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วมันเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นอย่างเงี้ยแล้วที่เหนื่อยใจไปกว่านั้นคือคุณไปรู้ว่าตัวเขายังมี ตัวเลือกอยู่ ยังมีคนอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณอาจจะแบบรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยในความสัมพันธ์อันนี้มาก ถึงต่อให้จบกันไปกลับมาจบกันไปกลับมาแต่มันก็แบบเหมือนกับว่า มันไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นไปกว่านี้และครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะเนี่ยก็คือเหตุผลที่คุณและเขาเนี่ยนะคะจบกันเลิกรากันไปนะอ่ะ ทีนี้มาดูต่อเลยนะคะ ตามหัวข้อเราเลยเข้าหัวข้อเลยแล้วคุณและเขาอะค่ะครั้งเนี้ยจะได้กลับมาหากันได้อีกไหม และครั้งนี้ล่ะคะ ครั้งนี้จะเวียนกลับมาหากันอีกไหม คือมันก็เหมือนเป็นเวรเป็นกรรมอะเนาะ <chuckles> คือต้องบอกเลยว่าคู่คุณน่ะเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมเพราะอะไร เพราะว่ามันตัดกันไม่ขาด มันยังคงยื้อๆลังๆกันอยู่เงี้ย คือไม่มีใครเลยที่ใจแข็งพอที่จะได้ตัดนะนึกออกไหมมันไม่มีใครเลยที่ใจแข็ง คือคุณน่ะก็ยังรักเขาตัวเขาเองก็คือขาดคุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ ไปจากกันไม่ได้ 100% สักทีอะไรเงี้ย พอห่างกันก็โอ๊ยคิดถึงกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถึงตัวเขาเองก็เหอะถึงต่อให้ตัวเขามีตัวเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังคุณก็ยังคงเป็นหนึ่งในใจเขาอะไรแบบนี้อยู่ดีค่ะ แล้วก็ในบางคนนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์อาจเป็นแบบครอบครัวกันแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ยิ่งมีความผูกพันมีเยื่อใยต่อกันอะไรเงี้ยเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอทายเลยขอทายตรงนี้เลยนะว่าคุณและเขาเนี่ยยังไงก็ตัดกันไม่ขาด มีเวรมีกรรมเนาะมีบุญอะไรต่อกันที่ทำให้ ไม่ขาดจากกันสักทีละครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ มีโอกาสที่คุณและเขาจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะนะ อ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะในชาว Random นี้นะ อ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางนะคะ ID Line ที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะได้เลยนะก็มาพูดมาคุยนะคะปรึกษาส่วนตัวกันได้ใครอยากจะถามอะไรเนาะอยากปรึกษาเรื่องอะไรนะคะไม่จำเป็นที่จะเป็นเฉพาะเรื่องความรักอย่างเดียวเนาะจะเป็นเรื่องการงานอุปสรรคการเงินอะไรแบบนี้ก็ค่ะก็ได้หมดเนาะก็มาถามปรึกษาหารือกันหลังไมค์ได้จ้านะวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบาย